เอ้ยใช่ อยากยืนตรงเมื่อกี้มัน <laughs> มันภาพมันแบบ
Understand you soon, it won't be long.
เดี๋ยวก็ได้คุ้นแน่
นะ พี่เอกไม่ได้เอาคุมเครื่องออกใช่ไหมเล่นกันแค่นี้
มองรอบ
ระวังหลังกันไปด้วยนะ พูดระวังหลังนะ ระวังให้ดี
ๆเอาหลังยืนชิดกำแพงดีกว่า
คือ
<laughs>
เล่นกันแค่นี้จะเอาคุมเครื่องมาอีก
หน้ามาให้ดี
เออ เหมือนเล่นเกมผีเลยน่ากลัว
งอน ต้องทำอะไรหรอกแล้วก็เล่นซ่อนแอบกันอย่างนั้นแหละทั้งแมป
ช่วยกันดู
เอ้ย
อะไร
อ๋อสะท้อน
นึกว่าเจอ
หลอนหลอน
<laughs>
เอ้ย แมวมา
เฮ้ย เดี๋ยวทางไหน
ไม่รู้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็กระพริบ
เฮ้ยโลกแล้ว ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่างแน่เลย
ลงมาหาสิ
อือ
แมวหายไปแล้ว ไปเป็นโรงงานที่ใหญ่เหมือนกัน
มาทัวร์โรงงาน
ตรงนี้เป็นชั้นอุ๊ยมีคนสับด้วย คุณตำรวจ มีคนตาย
เอาไปไหนแล้ว อืม เอาจริงดิ
เนี่ยไงบอกสถานที่ แจ้งตำแหน่ง
ทำไมได้ยินเสียงหายใจ เสียงหายใจของฆาตกร
พี่เอกข้างบน พี่เอก ไม่ตอบด้วย
โอ้ยเจอแล้วอุ้ย อืมเจ็บ
อ้าวตรงนี้ไม่มี
เจ็บ โอ้ยไม่มีไม้แล้วเหรอ
อย่าตีน้อง
โอ้ย
เขาเฝ้าไหม
เก้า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 
มีกล่องลังจริงเปล่าวะแล้วมันเป็นแข่งยังไง
ของปลอมของปลอมโมเดลโมเดล
มันมีแถวนี้เสาโดนถอนไปหมดแล้ว
ถอนเอง
อุ้ยเจ็บไปอืม
เทมไฟอะไรครับ
ไปสีแดง
เขาปา
เขาอยู่เขาอยู่ลงมาช่วยได้ ไม่มองอ่ะ เออนั่นแหละเทมไฟ
นะไม่น่าไฟ ใครดูทีวีแล้วไม่ปิด
หุย
มาไหม
ฮะ
มาไม่มีอะไรพี่ไม่ได้พูดอะไรเลย
อยู่ในห้องนี้นะ
เก้าเก้าแล้วบอก
หนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยแล้ว เร็วไปไหม
อู้พี่เอกให้น้องได้ยืนก่อนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใช่ พี่อยากยืนตรงเมื่อกี้มัน <laughs> มันภาพมันแบบ
<laughs> พี่เอกทะลึ่งอ่ะ
ตลก
ต้องเปลี่ยนมุมก่อนเราจะได้ไม่เห็นอะไร
ดักไหม นั่นไง
โหเสียงเท้าแม่งเดินแรงมากอะ
ไม่ไม่มีมาไม่มีมาไม่มี นี่แล้วมาแล้ว ว่าแต่ปั่นเครื่องไว้ที่ไหนนะ ไม่เนียน อุ้ย ไปไม่ได้ เออ อยู่ไหนกัน ไม่นะ เอ๊ะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ ไม่ได้ลากมานะ อืม จิ้มดูกันด้วย เฮ้ย ตกใจ
อุ้มดิวด้วยล่ะจะพาน้องไปไหนอ่ะ
จำจี้มะเขือปอบแปะ
ปิดตาสักห้านาที นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบอยู่เฉยๆหนึ่งถึงสิบ
<laughs> ไม่นะ
ใจร้าย
เราก็บอกว่าอยู่เฉยๆแต่ไม่ได้บอกเนี่ยห้ามพี่กดตี
เออ
เราบอกเราบอกอย่างนี้เองอ่ะอ่ะอ่ะ
แต่เมื่อกี้ขยับอ่ะเมื่อกี้ขยับอ่ะ
โอกาสแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้โอกาสอ่ะ
โอ้โหดูเลือดไหล ชีวิตจริงนี่คือตายไปแล้วเนี่ย เต็มก่อนเหรอ
ร้อนร้อน
ไปซ่อมก็ได้
ไว้ตก
โอ้ อย่าพึ่ง
อือหือ
อันนี้คือเด็กชอบโดนอุ้มล่ะ
ใช่ชอบโดนอุ้ม ใช่เหรอ
ปล่อยน้องเลย ปล่อยน้อง มันมีท่าอะไรมันมีกี่ท่ามีแค่สองท่าเนี่ยเหรอ
อย่าพี่ปล่อยน้องใช่ไหม
อืมปล่อยน้อง
ได้แหละ
ปล่อยน้อง
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
ดิวบอกให้ปล่อยน้องมันดิวไม่ได้บอกให้ฟันดิว
อ๋อ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอก
เออ
ไม่อ่อนโยน
เออ
เอา
หน้าตาก็สุข
เลือดเต็มจอ
จริงนะเว้ย
มากตอนแทง
พี่ยอมรับเลยพี่ไม่ได้จะฆ่าเด็กนะเว้ย แต่มา
<laughs>
โมลีมันเป็นโมลีเด็กอ่ะ <laughs> พี่จะโมลีดิว
พี่เอกทำน้อง
โอ้ลุงเงี้ยจะแขวนดิวก่อน ไม่น่าเลย